สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการใช้หน้ากากอนามัยแบบประหยัดนะคะ ก่อนอื่นต้องมีหน้ากากผ้ากับหน้ากากอนามัยก่อนนะคะ ก่อนทำทุกครั้งต้องล้างมือนะคะ หน้ากากผ้าของเราจะมีรู เอาไว้เพื่อใส่หน้ากากอนามัยนะคะ ก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำให้เท่ากันนะคะ พอใส่เข้าไปเสร็จแล้วก็ให้คลี่ออกนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ให้ดึงสายของหน้ากากอนามัยออกมาด้วยนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไป เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ หน้ากากผ้าของเราถ้ามันสกปรกแล้วสามารถถอดออกแล้วนำไป นำไปซักแล้วเอากลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ ส่วนหน้ากากอนามัยของเราก็ยังสะอาดเหมือนเดิม แล้วช่วย ยังสามารถกลับนำกลับมาใช้ใหม่ได้อีกหลายครั้งค่ะ หน้ากากผ้าของเราหลังจากที่ซักแล้วก็สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้เรื่อยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ